สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการกล่องดำ ทุกเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะ เย็นนะครับถ้าหากว่าไม่มีธุระต่างๆเนี่ยนะฮะก็ทั้งครอบครัวมาดูกันได้นะครับเรื่องราวของแต่ละคู่นะครับก็จะมีความสัมพันธ์ความซึ้งกินใจนะให้เป็นสิ่งที่เราได้เห็นเป็นตัวอย่างได้นะครับกับเรื่องราวของของนะฮะของสำคัญสำคัญของที่เป็นประวัติศาสตร์ของที่น่ารักน่ารักของที่เป็นความรู้ทั่วทั้งโลกของแท้ๆเลยทีเดียวนะครับเอานะฮะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผู้โชคดีคู่แรกในครั้งนี้จะเป็นใครไปที่จักรยาน LA ครับ ดูสิ คู่ไหนดี ดีทุกคู่ สิ่งนี้ มาเลยครับลงมาเลยนะครับ นะครับขออนุญาตนะฮะ อาจจะเดินผ่านข้างหลังหลายๆคู่นะฮะมาเลยครับมาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ป้าไหว้ทางบ้านด้วย
โอ้โหเดี๋ยวว่าทางบ้านภรรยาบอกว่าทางบ้านด้วยโอ้ นี่ผมเห็นทั้งคู่เดินลงมา คุณผู้ชายท้องหรือเปล่าครับเนี่ย
เปล่าครับ
โอ้โห พุงมาเริ่มเลย คุณผู้ชายคุณอะไรครับ
พี่ลมครับ
พิรมดูชื่อยังพิรมเลยนะแสดงว่ามีความสุขมากทีเดียวภรรยาก็
สิรินภาค่ะ
สิรินภา นะฮะกี่ปีครับลองดูสิครับ10 ปีนี่เป็นแฟน
เป็นแฟนค่ะ
แต่งอีก17โอ้โหนี่คู่นี้ยาวนานเลย
17 ค่ะ ค่ะ
นะฮะมามีลูกหนึ่งคนนะครับเป็นผู้ชายชื่อเกตเหรอฮะ
เก็ตค่ะเก็ต
เกต
GET เก็ตค่ะ
เกต GT เกตนะฮะ10 ปีอายุ10 ปีนะครับอ่ะมาเลือกกันดีกว่าเอาละหลักอะไรหลักอะไร เฮ้ยอะไรมันเสียวไส้ยังไง
สยิว
สยิว แล้วทุบอีกทุบอีกอ่ะทุบอีกทุบเลย
ปะ
หลักอะไรฮะ
เอาหลักหมื่นแล้วกันนะคะ
หลักหมื่น
ค่ะเอาที่ตกลงกันไว้ไหม นะ
เท่าไหร่ฮะ
เอา90,000แล้วกันค่ะ
90,000 90,000ไม่สูงแล้วครับก็เกือบแสนแล้วครับนะ
ค่ะ เอาไม่สูง
ไม่ใช่ไม่สูงก็สูงเลยแล้วครับตกลง90,000ไหมฮะ
ครับ
90,000 ค่ะค่ะ
90,000 นะฮะ 90,000ครับ ลองดูนะครับ90,000นะครับเป็นอะไรครับ ระหว่างทางนี่ก็ถือว่ามีการพูดคุยกันอ้าวครับ อุ้ย อะไรครับเนี่ย ที่เห็นอยู่นี่ครับท่านผู้ชมครับกุญแจ เอาให้ถือด้วยครับให้ถือด้วยครับ กุญแจทุกอย่างอย่างที่บอกนะครับว่าของที่มาอยู่ในรายการกล่องดำตรงนี้เป็นของนะฮะคำว่ากล่องดำคือเวลาเขาอยู่ในเครื่องบินนะเป็นของที่จะเป็นของสำคัญนี่คือกุญแจ ประตูร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้
เออ
ถามสาขาไหนละตายแน่
งงไหมงงไหม เซเว่นอีเลฟเว่นเปิด 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วจะมีทำไม มีทำไม และที่สำคัญที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับนี่คือกุญแจร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขา แรกของประเทศไทย
รู้แล้วไม่รู้
เอาละ
ยังไงก็ไม่รู้อยู่
ตรงนี้นะครับ 90,000 บาทคุณมีเวลาพูดคุยตัดสินใจ
รู้ไหม รู้ไหม
15 วินาทีว่าจะเล่นหรือไม่เล่น
รู้ไหม
มาลุ้นว่าคำถามจะเป็นอะไร 15 วินาที เวลาเริ่มครับ
ไม่ได้ว่ะ
ลิงตื่นแล้วครับตอนนี้ 10 วิแล้วครับ
ถามแม่เลยว่าสาขาไหน
ไม่ตอบถือว่าเล่นนะฮะ
เอ๋ลูก15
ไม่ตอบค่ะ
15 ตกลง
ไม่ตอบค่ะ
ไม่ตอบไม่เล่นนะครับโอ้โห ผมได้ครับหลายคนอยากจะเชียร์ โอ้โห ตั้งแต่เราเจอกันนี่คุณสิริมหานี่พูดตลอดเลยนะพอเจอกุญแจนี่อึ้งเลยนะ ตกลงฟังคำถามไหมฮะ
ดีค่ะ
ดีสักหน่อยนะมันจะได้คลายความอึดอัดนะฮะ ลองตอบเล่นๆนะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีมากที่สุดอยู่ที่ประเทศอะไรฮะประเทศอะไรฮะ
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นถูกต้องนะครับโอ้โห
ค่ะ
ถูกต้องครับ ญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นครับ ออกมาเป็นญี่ปุ่นอุ้ยพูดอะไรกับลูกไหมครับ
เอ๋ด้วย
โอ้โห
แม่พลาดไปแล้วลูก
เสียดายนะแม่ของไทยนี่เป็นอันดับ 4 ของโลก
สี่
ของเรา
นะฮะขอบคุณนะครับก็บริษัท
อะไรอ่ะ
CP 7-Eleven จำกัดมหาชนด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ทหารสองเลย
เอาละเลือกใหม่นะฮะหาร2แล้วนะครับหาร2แล้วนะฮะเท่าไหร่ฮะ
เอาเร็ว
เท่าไหร่ฮะ
75,000
เสียงเบาเลย เบาเลยนะ 75,000 โอ้ 75,000 เอา 75,000 ครับ โอ้โห 75,000 หาร2แล้วนะฮะตรงนี้นะครับ ดูดิครับจะเป็นอะไรครับ อะไรครับเนี่ย
โอ้โหหนักเลย
โอ้โห
สุวรรณหงส์
สุพรรณหงส์ไงฝ่ายชายบอกสุพรรณหงส์
ถามแม่ว่าของใคร
และที่เห็นอยู่นี้นี่คือต้นแบบเลยครับต้นแบบของรางวัลสุพรรณหงส์นะครับที่ใช้ในปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นแบบที่4นะมี4แบบมาแล้วนะนี่คือแบบที่4เริ่มใช้ครั้งแรก 2544 ตอนนี้ 75,000 จะเล่นหรือไม่เล่น มาหาร2ด้วยนะฮะคิดดีๆนะฮะมีเวลา15วินาทีมองหน้าสบตากันไว้ เวลาเริ่มครับ เล่นไม่เล่น
ไม่ต้องสบแต่ที่รัก
ไม่จะดูเวลา
เล่นค่ะ
เล่นแล้วครับอ้าว แม่ เมื่อสักครู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะญี่ปุ่นนั้นไม่เล่นนั้นถูกไปแล้วด้วยความเสียดายคราวนี้เลยเป็นเล่นมีเหตุผลอะไรไหมครับ
อยากเล่นค่ะ
โอ้มันยากข้าพเจ้าอยากมากเลยนะครับ 75,000 หาร 2 เหลือ 37,500 ฟังคำถามแล้วนะฮะเอานะครับขออวยพรให้โชคดีนะครับขณะนี้ภรรยาเริ่มเครียดแล้วนะฮะ ถามว่า ผู้ที่ออกแบบรางวัลสุพรรณหงส์ตัวนี้ บอกไปเลยนะครับว่าเป็นอดีตพระเอกหนังไทยชื่อดังคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าอะไรครับ1 นาทีเริ่มครับ
พระเอกหนังเก่าเหรอ
เก่าไม่เก่าไม่บอกครับแต่ว่าเป็นพระเอกหนังไทยชื่อดังคนหนึ่งเลยครับเป็นคนที่ออกแบบรางวัลสุพรรณหงส์นี้
เออ ถามอะไรไม่ได้ซะด้วย
ชื่ออะไรครับ
ถ้าถามหน่อยจะบอกให้ กำธรสุวรรณเป็นพระเอกไหมเป็นพระเอกมาเป็นเนาะ
37,500ครับ หาร2ครับ
เก่า เก่าเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้บอกว่าเก่าหรือไม่เก่านะฮะ ครึ่งทางครับ30วิครับ
ป๊า ใช่ไหมหรือว่าใช่ไหม ปะ ฮะ เป็นพระเอกก็เป็นเนาะ เอาไง
ยังมีเวลา15วินาทีสุดท้ายครับ
เนาะ
หันไปดูเวลานะ10ครับ
อ่ะไม่เชื่อป๊า
ตกลงตอบนะ
ตอบค่ะ
ตอบครับมา เชียร์กันหน่อยครับเอาให้ถูกนะฮะคือส่งใจนะส่งใจนะคือเชียร์ออกมาเป็นเสียงไม่ได้เพราะว่าเราก็ ดูว่า จะเป็นอย่างไรนะฮะก็เอากำลังใจส่งฮะได้ครับจับได้ครับเอางี้ว่าในใจเหมือนอยากจะพูดอะไรกับเขาใช่ไหม ขอพรเลยดีกว่า ผมมีไหว้เว้ยก่อนด้วย
หนูจะเอาเงินไปทำบุญนะคะ คิด
พูดอีกพูดอีกพูดอีกเอา
ว่าน่าจะใช่นะคะที่หนูคิดอยู่นะคะจริงๆแล้วเมื่อกี้หนูก็น่าจะถูกนะคะแต่มันไม่ถูกนะคะ
มีย้อนกลับอยากจะย้อนไปญี่ปุ่นหรือเปล่า
นะคะ
นะตกลงตอบครับคนคนนี้นะครับผู้ที่ออกแบบรางวัลสุพรรณหงส์นะฮะเป็นอดีตพระเอกหนังไทยชื่อดังคนหนึ่งนะฮะคำว่าอดีตพระเอกก็แสดงว่าก็ต้องเก่าใช่ไหม
มันเป็นประเทศ
นะ ชื่อว่าตอบครับ
คุณสองอาสนะจินดา
คุณสออาสนะจินดา 37,500 เขาตอบแล้วครับ
คุณปัญญาเดี๋ยวกัน ไม่มีแจกตั๋วเครื่องบินไปไหน
เอาสิเอาสิเอามาเอาสิเอาสิเอาผมให้เป็นคนถามเองนะเป็นคนเรียกร้องเองนะครับ เอาภายในประเทศพอนะ
อุ้ย
จะไปไหนอ่ะ อาจจะไปไหนอาจจะไปไหนอ่ะไปลาวไปลาว
คุณปัญญาให้ไปไหนอะคะ
ไปลาว ไปลาวไปลาวนี่25,000แล้วไปลาวไปทั้งคู่เลยเวียงจันทร์เวียงจันทร์
มีเยอะ มีเยอะแยะเลย
หลวงพระบาง
เยอะแยะเลยให้ไปลาวเหรอคะ
เวียดนาม
ไปสิ
ไปอันเหรอ
ได้นับหนึ่ง
เวียดนาม
นับสอง
ไม่ไปอ่ะ
ตกลง
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปครับ ไม่ไป
เมื่อวันศุกร์ที่เขาจะไปเกาหลีแล้วครับ
โอ้จะไปเกาหลีตัวเองได้ไปแล้วนี่ใช่ไหมตกลงนะฮะออกมาเป็นคุณสอสนจินดาคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ผิดครับ
ไม่ใช่
ได้ยินแว่วๆเหมือนกันว่ามีใครพูดถูกมาเหมือนกันนะเนี่ย
คำถอนนะฮะ
ใครครับ โอ้นี่เสียงเดียวกันเลยนะบอกยอดชายยอดชาย
ใช่เหรอ
ยอดชายไหนฮะ
เมสเอ็ดเมสวัน
ยอดชายเมฆสุวรรณถูกต้องนะครับ
นี่คือต้นแบบรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำที่ใช้เวลาการสร้างกว่า 4 ปี จัดสร้างขึ้นโดยสมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณให้กับหนังไทยในสาขาต่างๆในช่วงปีนั้นๆออกแบบโดยคุณยอดชายเมฆสุวรรณ โดยต้นแบบที่คุณยอดชายออกแบบนี้ได้เริ่มใช้งานครั้งแรกในวันที่ 4 เมษายน 2545 จนถึงปัจจุบัน
ไม่ยากเลยนะของข้อนี้นะ
ไม่ยากเลยคุณยอดชายเนี่ยแต่ว่าไม่ทันคิดนะ
ไม่ได้ไปเองต้องขอขอบคุณนะฮะคุณยอดชายเมฆสุวรรณด้วยนะครับขอบพระคุณครับ มันก็มีแสบๆคันๆเกิดขึ้นนะฮะกับตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมลองดูได้นะฮะทุกคู่มีสิทธิ์ที่จะมาร่วมสนุกกันนะฮะและแต่ละคู่ก็มีแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้กับพวกเราด้วยตรงนี้นะฮะ
ตั้งใจ เพราะว่าตั้งใจว่าถ้าได้จะตั้งพระป่าเพราะว่า
ก็ขอบ ไม่ได้ก็ตั้งได้
ตั้งยังไงล่ะคะ
ก็เอาเงินเราตั้งเลยฮะ
ไม่มีจะตั้งนะคะ
ยังไงขอบคุณทั้งคู่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ไปมอบโชคกันต่อก่อนนะฮะไปที่โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิล
ไม่มีจะตั้งเลยค่ะ
UHT ครับเชิญครับ เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับกลับเข้าสู่รายการกล่องดำตรงนี้นะครับบรรยากาศสนุกสนานนะฮะพร้อมอยู่แล้วสำหรับคู่ต่อไปที่จะขึ้นมานะครับไปที่จักรยาน LA โอ้โหมีการโยกแล้วครับตอนนี้ระวังหลุดแล้วกัน ผู้ใหญ่เล่นของนะฮะปกติเราจะเห็นแต่เด็กเล่นของ ใครเอ่ยอ้าวตรงกลางครับ มาแล้วมาแล้ว มาครับ
ถึงกับการรอคอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หลายๆคู่ก็อยู่กับเราอยู่นานนะฮะแล้วก็ลุ้นว่าจะติดไม่ติดแล้วก็เห็นคนอื่นเนี่ยเล่นมาหลายคู่เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ส่วนใหญ่ที่เราดูคู่อื่นเนี่ยเราตอบถูกไหมฮะ
ก็
ก็พอได้อะค่ะ
พอได้ครับพอได้
พอได้นะ
ค่ะ
ยัง
เวลาเห็นคนอื่นแล้วมันจะไม่เกร็งนะ
ใช่ค่ะอือฮึ
ไม่เครียดมันจะได้มันจะผ่อนนะพอถึงของเราแล้วมันจะแบบ
ตื่นเต้น
ใช่ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะฮะคุณผู้ชายคุณอะไรครับ
ลุงชัยครับ
รุ่งชัยชื่อดีนะครับ
ครับ
รุ่งด้วยชัยด้วยโอ้โหชัยชนะด้วยนะครับ
ลุงแห่งชัยชนะ ชัยชนะอันรุ่งโรจน์
ภรรยานะครับ
ปัทมาค่ะ
ปัทมาก็ชื่อเพราะด้วยนะครับฝ่ายชายบอกว่าฝ่ายหญิงหน้าเหมือนใครครับ
เหมือนจารุณีโปเช
นี่น่ารักเลยทีเดียว
ตอนเป็นสาวเหมือนนะครับตอนเป็นสาวเหมือนตอนนี้อาจจะมีคล้ายนิดหน่อย
เหมือนคุณจารุณีนะ นะคุณจารุณีจะชอบตัดผมสั้นๆนะเอาละกลับมาถึงตรงนี้นะฮะลองดูนะฮะหลักอะไรดีครับ
ใช่ใช่ครับ ปัทมา ดำเนินการ
อ้าวเห็นไหมผู้ใหญ่เลยส่งให้ผู้ใหญ่จัดการเลยปัทมาเธอจัดการ
ดำเนินการ ให้ตัดสินใจ
500,000ค่ะ
500,000โอ้โห สามีถอยหลังสุดเลย
สงสัย ผมยังไม่ถึงล้านเนี่ยผมได้แค่ 500,000ก็เลยเอา 500,000
โอ้ ตกลงยืนยันไหมฮะ
ยืนยันค่ะ
ยืนยันนะ500,000นะฮะ500,000ครับโอ้โหเอาละฮะเกิดเหตุแล้วครับ เอาแล้วครับกลับมาแล้ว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 500,000ครับท่านผู้ชมครับที่ดูอยู่ตรงนี้ครับเป็นอะไรครับ อุ้ยอะไรครับ เป็นถุงด้วยครับ อุ้ย อ๋อคนละถุงนะฮะลองดูนะคนละถุงครับ
อะไร
ดูดีๆครับ
อุจจาระหมีแพนด้า
อะไรนะ
อุจจาระ
อุจจาระหมีแพนด้า
ที่เห็นอยู่นี่ครับอุจจาระหมีแพนด้าหรืออึของหมีแพนด้าหรือ
รู้
หลินหุ้ยหลิน
อึ
ช่วงช่วง
ช่วงกับหลินหุ้ยใช่ไหมฮะ
หลินหุ้ย หาดมได้ไหมดม
นี่คืออึดมได้ครับดมได้ครับ
เอาพี่เอา
จะชิมก็ได้ <laughs> 500,000ตรงนี้นะนี่ก็อึของหมีแพนด้านะครับของช่วงกับหลินหุ้ยนะฮะ สองตัวที่น่ารักตรงนี้นะครับที่สำคัญนะฮะที่เป็นแพ็กเกจอย่างนี้สวยๆนี่นะฮะขายครับ ขายเป็นของที่ระลึกด้วยนะครับไม่มีการกำหนดราคานะครับนักท่องเที่ยวอยากจะเก็บเอาไว้นะฮะ
ไม่มีข้อมูล
อยากจะได้อึของหมีแพนด้านี่เก็บเอาไว้นะฮะก็บริจาคไปตามศรัทธาครับเอาละครับตรงนี้มูลค่า 500,000 บาทนะฮะรางวัลนะครับมีเวลาคิด15
สองแสน
วินาทีนะปรึกษาให้ดีว่าจะเล่นหรือไม่เล่นเวลาเริ่มครับ15
แต่แล้ว
วิครับ
มีข้อมูลไหม
ก็พอ
ต้องพึ่งที่คุณนะผมไม่มีข้อมูลเลย
ก็มีอ่ะ
ยังมีเวลาอยู่ครับ
ก็โอเค
ฮะ
เล่น
คุณจะเล่นเหรอ
โอ้โหใจถึงมาก
ตอบไปเลยน้อง
ตกลงเล่นไม่เล่นฮะ
เล่นค่ะ
เล่นครับ
ก็มีแพนด้าช่วงๆอ่ะเขาจะถามว่าอะไรอ่ะ
ให้คุยกันก่อนเลยให้คุยกันก่อน
อ้าว
น่าจะถามว่ามันกินอะไรเป็นอาหารหรือเปล่าแต่รู้ว่ามาอยู่เมืองเขาจีนให้มาอยู่ประมาณ10
แต่ว่า
ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่กำลังบ่นอยู่นะฮะ
อ้าว อ้าว
บ่น
บ่นมาเรื่อยๆนะพร้อมยังฮะจะได้เริ่มคำถาม
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
เอานะฮะแล้วเดี๋ยวเรื่องเวลาอีก1 นาทีค่อยว่ากันนะผมจะให้จังหวะเวลาดีๆนะฮะเอาลองดูก่อนนะครับหมีแพนด้าอย่าลืมนะฮะวันนี้
ครับผม
500,000นะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นทูตสันถวไมตรีจากประเทศจีนที่ส่งไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกโดยไทยเรานี่นะครับเป็นประเทศที่ 6 ที่ได้รับหมีแพนด้า คำถามแล้วนะครับมาแล้วนะฮะ 500,000ครับถามว่าประเทศที่ได้รับหมีแพนด้าจากจีนก่อนไทยทั้ง 5 ประเทศมีประเทศอะไรบ้าง
โอ้โห
คือให้ไปประเทศอะไรบ้างนะฮะ
อึ้งไปเลย
เฮ้ย
ไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้นะฮะก่อนหลังไม่ว่าครับเอาละครับเวลา1 นาทีนะครับ
หนึ่งว่า ญี่ปุ่น
เริ่มครับ
ญี่ปุ่นอะไรอีก
ถามว่ามีกี่ประเทศนะถามว่าอะไรนะ
ห้าประเทศ
5 ประเทศก่อนไทยเรานี่นะฮะที่ทางจีนมอบหมีแพนด้าไปให้ไม่ต้อง
ห้าประเทศ มีอะไรบ้าง
อ่า
เรียงลำดับก็ได้นะครับขอให้ครบครับ
อ่า อเมริกา
มีญี่ปุ่น
อเมริกาต้องให้อยู่แล้ว
500,000
อเมริกา
อ่า
ไต้หวัน
อ่าเฮ้ยไต้หวันมาให้ทำไมอะทะเลาะกันอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวมีเวลาครับจะมีเวลาครับ
จีน
อ่าจีนเป็นคนให้ไง
จีนเป็นคนให้ใช่ไหม
อ่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอเมริกา
อเมริกา
อุ้ย ใจอยู่มากแล้วเจอใครเจอนี่ฉัน
เออ อะไรอ่ะ มีอะไรอีกสามประเทศ
เหลือ 20 วินาทีสุดท้ายแล้วครับ
มีอะไรนะ
ฮะ
หาให้เจอครับ
ญี่ปุ่นอเมริกา
ญี่ปุ่นอเมริกา
ต้องเร็วแล้วครับ
ไทย
ไทย
เฮ้ยไทยไม่ใช่
เอ้ยรัสเซีย
รัสเซียอ่ะ แล้วก็
10แล้วครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์
อ่ะ
แล้วก็
เหลือ5วิ
ตอบค่ะ
ตอบแล้วครับมา
มีประเทศหนึ่งคือ
เอานะครับมา
ออสเตรเลีย
ไม่ต้องเรียงก็ได้นะครับขอให้ครบเท่านั้นนะครับเอานะครับ500,000ครับเอาเริ่มจากอะไรครับ
ค่ะ เอาช่วยกันตอบ ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นจดบันทึกไปเลยนะฮะเอากรรมการจดนะครับญี่ปุ่นครับต่อไปครับ
ญี่ปุ่นค่ะ
สหรัฐอเมริกา
อเมริกาครับต่อไปครับ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับ3แล้วครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ครับ
เมื่อกี้บอกอะไร
รัสเซีย
ตกลงรัสเซียนะฮะ
ค่ะรัสเซีย
รัสเซียครับเป็นญี่ปุ่นอเมริกาออสเตรเลียสิงคโปร์รัสเซีย เอานะครับนี่คือ500,000นะครับ ตอบไปแล้วเรียบร้อย มาดูเฉลยนะครับ
มีถูกบ้างไหมเนี่ย
ไม่ถูก
ญี่ปุ่น ถูกต้องนะครับ อันที่สอง
อะไรไม่ใช่
อเมริกา ถูกต้องนะครับ500,000นะครับ
รัสเซียมันไม่มาเลย
อันที่สาม
อย่ามองอย่างนี้ดิ
ตั๋วไหมตั๋วไหม
อย่ามองอย่างนี้ดิ
ตั๋วเครื่องบินดีกว่าเอาเปล่า
ไม่สวน
ตั๋วเครื่องบินไปสิงคโปร์ไหมสิงคโปร์
อยากรู้
สิงคโปร์ไม่เฉลยไม่เฉลย นับหนึ่ง
ให้ตัดสินใจ
นับสอง
ไปไหม ไม่ไปก็ตามใจตามใจอยากรู้ไหมล่ะเดี๋ยว
ไป ก็อยากรู้อ่ะ
อ้าว
หมดเวลาไม่ให้แล้ว
อย่าเพิ่งดิอีกนิดนึงนิดนึงโต
ไม่ให้แล้ว
ทำไมถึงทำ
ประเทศที่ 3นะครับ500,000นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิงคโปร์ครับ ประเทศที่เราอยากจะให้ตั๋วไปเที่ยวเราบอกไม่ไปนะครับ คำตอบนะครับ
อย่าพูดนั่นอย่างนี้
ผิดครับ ไม่ถูกครับ ส่วนรัสเซียนั้น เมื่อกี้มีมาเลมาใช่ไหมฮะ
ฮะ
ผิดทั้งคู่ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ทั้งคู่นะครับอีก2ประเทศนั้นไม่ใช่นะครับเป็นไปทางยุโรปครับ
อืม
เยอรมัน
เยอรมัน
มีเยอรมันครับมีเยอรมันและอีกหนึ่งก็คือ
โอ้ต่างประเทศอย่างเดียวของเราไม่มี
เม็กซิโก โอ้โห
อืมไปโน่นเลย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ช่วงช่วงและหลินหุ้ยหมีแพนด้าที่เป็นเสมือนทูตสันถวไมตรีของสาธารณรัฐประชาชนจีนกับประเทศไทย ซึ่งมีเพียง 6 ประเทศเท่านั้นที่ประเทศจีนได้มอบทูตสันถวไมตรีของตนให้ นั่นคือ สหรัฐอเมริกา เยอรมัน ญี่ปุ่น เม็กซิโก ออสเตรีย และประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยถือเป็นประเทศที่ 6
อย่าลืมนะฮะไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะไปชมได้นะครับโครงการวิจัยต้องขอขอบคุณอันนี้นะฮะสวนสัตว์เชียงใหม่และโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้า
ทำไมไม่มีตั๋วไปอ่ะ อ่า
นะครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็สนใจนะครับก็นี่นะฮะ ของหมีแพนด้านี้เป็นของที่ระลึกได้นะฮะไม่มีขายนะฮะจะให้1 บาท1 สลึงเด็กๆมีน้อย ไม่ว่ากันบางคนอาจจะให้เป็นแสนก็ไม่ว่ากัน
ครับครับ
นะฮะ
ก็ขอไปที่ระลึกแล้วกันถ้าอย่างนั้นค่ะขอไปเอา
เอา ไหม เอาไหมฮะงั้นมอบให้ทั้งคู่เลยนะ
ไป น้องชาย
ขอบคุณครับ จะจำเอาไว้500,000 2 ถุง
เอาไว้ว่า อันเนี้ย 500,000 ก็ขอบคุณทั้งคู่นี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
2 ถุง 500,000 ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะฮะเชิญเลยนะครับ มีเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องราวของของที่น่ารักน่ารักนะฮะให้เราลองเล่นแล้วลองทายแล้วเป็นประโยชน์เป็นความรู้ด้วยนะฮะลองดูคู่ต่อไปนะฮะก็ไปโชว์อึกันใหญ่แล้วนะฮะอึหมีแพนด้านะฮะคู่ต่อไปผู้โชคดีจะเป็นใครนะครับไปที่จักรยาน LA ครับ มีเคาะมีเป่ามีเรียกมีเสก ผู้โชคดี อ้าวมาจริงๆได้จริงๆเอ๊ะตู้คนหนึ่งนั้นจะมาบ่อยมากเลยนะเนี่ยยังไงกันแน่เชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราบอกแล้วเราบอกแล้ว
เอ๊ะไฟมันจะไปตกตรงนั้นอยู่ตลอดนะติดไฟนี่มันก็ดีใจแล้วนะมันก็
ใช
ค่ะ
เป็นเรื่องเห่มือนกับว่าชีวิตของเรามันเหมือนกับ ไปจับรางวัลได้กระมังเข้าไปก็ดีใจนะมันรู้สึกมันได้อะไรนอกเหนือจากที่เป็นชีวิตปกตินะฮะมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งคุณผู้ชายคุณสุชาติ
ใช่ใช่ สุชาติครับ
นะฮะคุณภรรยา
ขวัญเนตรค่ะ
คุณขวัญเนตร ประมาณสักเท่าไหร่คิดว่ากะว่าหลักอะไรฮะ
หลักล้านค่ะ
เต็มที่เลย
คู่นี้จะเต็มที่เลยนะฮะ
มาทั้งที
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มาทั้งที
โอ้โหเอาละ
ไม่เล่นไม่ได้
โอ้โหเจอคู่ใจเด็ดแล้วนะครับเอาเดี๋ยวหลังโฆษณามาดูว่าจะล้านจริงหรือไม่จริงนะฮะสักครู่นะครับกล่องดำครับโอ้โห มันละ นะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการกล่องดำนะครับเสียงเฮตรงนี้เฮคู่นี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามาด้วยความดีใจมั่นใจแล้วบอกใส่เต็มที่1 ล้านเอาแน่เลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวจะมาเลือกกันว่าจะ1 ล้านจริงหรือไม่จริงนี่นะฮะเอานะฮะมาดูประวัติกันสักนิดหนึ่งนะฮะทั้งคู่นะฮะก็แต่งงานกันมาเป็นแฟน4 ปี
ค่ะ
ใช่
แต่งงานมา8 ปีตอนนี้ก็ลูก2
ค่ะ
คนนะฮะ
ลูกสองคนค่ะ
ใช่
ฝ่ายหญิงชอบเหล่ผู้หญิงมากกว่าฝ่ายชายอีกจนฝ่ายชายสงสัยอ้าว เกิดอะไรขึ้นแปลว่าอะไรฮะ
มองผู้หญิงที่สวย
มองผู้หญิงสวยๆ
แล้วสะกิดเราด้วยว่าเธอผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยจังเลยเราแอบมองอยู่
เพราะอะไรล่ะครับแล้วเพราะอะไร
เป็นอย่างนั้นไป
บอกเราด้วยอีก
ใช่เราก็เลยนั่งคิดอยู่ตกลง
มันยังไงแล้วที่เรามองมันคือยังไง
ไม่จริงๆไม่เป็นมาตั้งแต่มัธยมแล้วค่ะจริงๆเนี่ยความจริงเนี่ยก็คือพอ
เป็นอะไรมาตั้งแต่มัธยม
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะก็
เขาบอกเป็นมาตั้งแต่มัธยมไม่เป็นอะไรคือเป็นการชอบมอง
ใช่ชอบมองแต่ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าก็มีคนเข้าใจผิดหลายคนเหมือนกันตอนเมื่อก่อนตอนที่เรียนมัธยมเนี่ยมีรุ่นน้องเข้ามาเอาดอกไม้มาให้คิดว่าเราเป็นทอมแล้วเราก็เล่นละครเวทีใช่ไหมเขาก็บอกพี่พี่เป็นทอมบอกน้องน้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่จะหาแฟน
ครับ
<laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจผิด
แต่ตัวเองก็เป็นคนชื่นชอบมองผู้หญิงสวยๆด้วยแล้วมอง
ใช่ค่ะตอนทุกวันนี้ก็ยังเป็นค่ะ
ด้วยเพราะเหตุอะไร
ก็คือเขาน่ารักดีเขาสวยมอง
ก็มอง ผู้ชายสวยๆหล่อๆไม่มอง
ไม่ชอบมอง
เป็นแล้วล่ะเป็นแล้วล่ะ เป็นไหมเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เกี่ยวกัน
ยืนยันได้ยืนยันได้
ยืนยันได้ลูกสองคนนี้ไปแล้วนะแต่เป็นความชอบมอง
ค่ะ
ชอบความงามของผู้หญิงจริงๆ
ค่ะ
ใช่
นะฮะเอาละอันนี้คือประวัติเท่าทั่วไปเนี่ยมันไม่รุนแรงเท่าไหร่จากตะกี้นี้พูดคำว่าล้านออกมานะยังล้านอยู่ป่ะฮะ
อย่างร้านอยู่เหมือน
ล้านค่ะ
โอ้ยังยืนยันว่าล้านอยู่
เดิม
ตั้งใจค่ะ
ด้วยเหตุอันใด
ก็คิดว่าถ้ามาแล้วเนี่ยแบบครั้งเดียวไงคะ คือคนเราเนี่ย
โอ้
มันต้องกล้าไงคะครั้งเดียวเนี่ย
มันใกล้ครั้งเดียวเนี่ยมันถึงบอกว่ากล้าหรือไม่กล้า
ใช่แล้ว
ไม่เพราะว่าบางที
มัน
ถูกต้อง
เราอาจจะได้คำถามที่เรารู้ถ้าเรารู้เนี่ยแล้วมันลึกเราก็ได้ถูกไหมคะมันดวงด้วยค่ะ
เป็นแบบนั้น
ก็กล้าแต่ว่าคนที่ไปหลักหมื่นหลักพันก็ไม่ใช่ว่าไม่กล้านะแต่ว่าเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
เรื่องมันจะไปเล่นล้านเดี๋ยวมันไม่ได้อะไรเลย
แต่หมื่นบางทีเราก็ไม่รู้นะคะ
แล้วแต่จะคิดใช่ไหม
มัน
ใช่
ตกลงยืนยัน
1ล้าน
ถูกต้องครับ
1
บาท
1 ล้าน
ล้านนะ
ค่ะ
บาทฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมเทใจเชียร์นะครับเอาโอ้โห1ล้านนะครับเลือกแล้วครับ ว่างเว้นมาพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
1ล้านครับตรงนี้ นะหลายคนก็เลือกไปนะครับแล้วก็ได้ลุ้นนะว่าคำถามเราก็ไม่ยากเกินเหตุ เอาละครับมาดูครับว่าจะเป็นอะไรครับ ตื่นเต้นไหมครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เต้นนิดหน่อยแล้วฮะไม่เยอะด้วยเหรอฮะ
เริ่มไม่นั่นแล้วค่ะไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ
เอาเริ่มมาตื่นเต้นแล้วโอ้โหยังไม่เห็นของเลยนะฮะจะเป็นอะไรครับ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรครับอะไรครับเนี่ย
เป๋าเอกสาร
กระเป๋าเอกสารครับ เอาบอกเปิดได้ครับเปิดดูได้ครับโอ้โหตกลงไม่รู้จะเป็นอะไรฮะที่จะเป็นคำถามอยู่นะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดต่อให้ครับ โอ้โห
แข็ง
แข็งเลยนะ ปุ๊บอะไรครับ โอ้
อุ้ยเพชร
ย ล็อกอุ้ยเพชร ที่เราให้เห็นตรงนี้ครับไม่ใช่เรื่องกระเป๋าครับแต่ว่าเป็นสิ่งนี้ครับโอ้โหสิ่งนี้ครับ
เหลืออะไร ไม่ใช่เพชร
เอาวางตัดกันตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้นะฮะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
โกเมนอะไร
นะฮะเขาบอกว่าเราอย่าไปสัมผัสเขาแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีมูลค่าสูงจังพอดูไปแล้วกันนะฮะนี่คือพลอยพัดพลชานะฮะเป็นอัญมณีที่หายากกว่าเพชรอีกโอ้โห ขนาดนั้นเลยนะฮะเลยทำให้มีราคาสูงกว่าเมื่อเทียบกันนะครับกะรัตต่อกะรัตนะครับเม็ดนี้มีผู้ให้ราคานะฮะเม็ดนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ50 ล้านบาท50 ล้านบาทนี่
ไข่ จะถามทำไม
50 ล้านบาทนี่เขาให้นะฮะแต่เจ้าของบอกไงครับไม่ขายครับ
ไม่
ไม่ขายนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่ามีมูลค่ามากกว่านะฮะ
มูลค่ามันต้องมากกว่านั้น
โอ้โหไม่อยากแกะเลยนะฮะ
อย่าแกะเลย
เห็นไหมฮะไม่เห็นไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เอางั้นวันนี้แล้วกันนะครับ พัดพาราชานี่นะฮะเป็นภาษาสันสกฤตครับ ตั้งตามดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่สีมีออกส้มอมชมพูเหมือนกับพลอยที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับทีนี้นะครับมาถึงตรงนี้แล้วต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นได้เห็นแล้วครับ
เล่นไหม
นะฮะ
เล่นเหรอ
15 วินาทีครับ
มามีข้อมูลเหรอ
เวลาเริ่มครับ
มีข้อมูลเหรอ ไม่เล่นอ่ะไม่มีข้อมูล จะเล่นเหรอ
ผ่านไปแล้ว5 วิ ยังมีเวลาครับ
ไม่เล่น เล่นเหรอไม่เล่นไม่เล่น
เล่นไม่เล่นครับ ทั้งคู่บอกเล่นก็ไม่เล่น
ไม่เล่นค่ะ
ตกลง
ไม่เล่น
ไม่เล่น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  ฝ่ายชายเล่นเล่นฝ่ายหญิงไม่เล่นเล่นไม่เล่นเล่นไม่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 เล่น โอ
ไม่มีข้อมูล
้ ตกลงฝ่ายชายยังอยากเล่นอยู่ฝ่ายหญิงบอกไม่เล่น เพราะว่าไปตามนั้นตกลงก็คือไม่เล่น
ให้เกียรติให้เกียรติ
ค่ะ
ไม่เล่นนะฮะลองดูคำถามที่เราจะถามนะครับ
ประเทศ
พัดพราชาเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตนะครับ
ประเทศ
ตั้งตามดอกไม้ชนิดหนึ่งที่มีสีเหมือนกับพลอยชนิดนี้
มาว่าถามดอกไม้อะไร
ประเทศ
ดอกไม้อะไร
คำถาม 1 ล้านบาท
ประเทศ
ถามว่าพลอยพัดพราชานี้มีการพบครั้งแรกในโลกประเทศอะไรครับ
ไหนประเทศอะไร
เออเราตอบได้ไหมตอบเลย <laughs> ป้าลองตอบ
ประเทศอะไรครับสันสกฤตก็วนเวียนอยู่ไม่กี่ประเทศแหละครับ
อินเดีย อินเดีย
โอ้แต่ภาษาบอกอินเดีย
ไม่น่าใช่บังคลาเทศอะอียิปต์อะค่ะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับมาใกล้ๆแล้วครับมาใกล้ๆแล้วครับ
บังคลาเทศ
โอ้โหเกือบแล้วครับไม่ใช่ครับ
พม่า
โอ้โหไปออกไปกันใหญ่แล้วครับ
ออกไปแล้ว
วนเวียนอยู่ใกล้ๆนะฮะ
ศรีลังก
ศรี
ศรีลังก
า
ลังกา
า
อืม
ศรีลังกานะฮะก็ไม่ยากเกินไปนะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ที่เอื้อเฟื้อพลอยเม็ดนี้เม็ดงามนี้มาให้เราเชยชมเลยนะอุ้ยเห็นแล้วก็เฮ้อนะฮะท่านทันตแพทย์เกรียงไกรเจียรพุทธนะครับขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับ อ่ะสมอยากไหม1 ล้านบาทได้เห็นได้เล่นละพูดเรื่องพลอยนี่อยากจะบอกท่านผู้ชมนะฮะถึงเรื่องราวความภาคภูมิใจของประเทศไทยเราให้รับทราบด้วยนะครับว่าเมืองไทยของเรานะฮะได้รับการยกย่องจากทั่วทั้งโลกนะครับว่าเป็นเมืองหลวงแห่งพลอยสีนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งเลยนะฮะก็เป็นพลอยของไทยเราแล้วก็มีพลอยต่างๆนะฮะของต่างประเทศมาทำการค้าขายก็ใช้ประเทศไทยของเรานะฮะปรบมือให้กับความเก่งกาจของเมืองไทยเราด้วยนะฮะ อันนี้ต้องเลือกใหม่ละ เวลาหมดเวลาด้วยเอานะครับเลือกหลักอะไรฮะคร่าวๆแล้วกัน
หลักแสนเนี่ย
ยังหลักแสน
โอ้โห
มันต้องหลักแสน
ยังยืนหยัดความยิ่งใหญ่และจำนวนสูงนะ ไม่ได้ล้านแสนหลักแสนอย่าลืมว่า
หารสอง
900,000 800,000ก็ยังมีอยู่นะ
ค่ะ
หลักแสนนะฮะเพราะฉะนั้นต้องตามต่อนะฮะ
ค่ะ
ก็ นะสนุกนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องพรุ่งนี้แล้วครับกล่องดำครับสวัสดีครับ